ไทย ส่วนชั้นล่างเป็นห้องเก็บอุปกรณ์การแสดง บรรยากาศโดยรอบวังเวงจนขนลุก เอาจริงนะ ฉันไม่อยากไปเลยว่าแก้ว สาวร่างเล็กในกลุ่มกระซิบ ฉันเคยได้ยินว่าห้องดนตรีไทยมี ตุ๊กตานางรำที่ขยับได้พลอยหัวเราะ พวกแกก็เชื่อเรื่องพวกนี้เหรอ ฉันว่ามันก็แค่ตุ๊กตาธรรมดานั่นแหละ พวกเธอไม่มีทางรู้เลยว่า คืนนี้ตุ๊กตาตัวนั้นจะไม่ใช่แค่ตุ๊กตาธรรมดาอีกต่อไป ในขณะที่ทั้งสามกำลังเดินขึ้นบันไดไม้เก่า เสียงไม้ลั่นเอียดอาดก็ดังขึ้นตามจังหวะฝีเท้า ความเงียบของอาคารร้างทำให้ทุกเสียงดูน่ากลัวขึ้นเป็นเท่าตัว พวกเธอเดินเข้าไปในห้องดนตรีไทย ห้องนี้เต็มไปด้วยเครื่องดนตรีโบราณ วางเรียงรายอยู่ในความมืด และที่กลางห้อง